สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมกลับมากับผม Shock Hunter นะครับ วันนี้จะมา preview เกม Battle เอ่อ Brick Force นะครับ พูดผิดนะไม่ใช่ Battle Block Battle Block มีอีกเกมหนึ่งนะครับ พูดผิดนะครับผมอ่ะเกมนี้เป็นยังไงครับ ก็จากที่ผมเล่นมา สองสาม รอบแล้วเนี่ย ก็หนุกดีนะ กราฟิกแบบ Minecraft แต่ว่าแนวยิงแบบเคาน์เตอร์เลยนะครับผม กราฟิกไม่ใช่ไม่ได้บ่งบอกความสนุกของเกมครับ ก็จะมีสองโหมดให้เลือกนะครับ ก็คือโหมดเล่นโหมดเล่นนี่จะเป็นแบบยิงกันนะครับผม โหมดสร้างอันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆแบบ Minecraft อะครับ แบบสร้าง map อะไรอย่างนี้นะครับผม อ่ะ ผมฝึกไปหมดแล้ว การต่อสู้แล้วก็เอ่อการแก้ map นะครับผม อ่ะ ผมไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับ อย่ามัวเราพูดร่ำทำเพลงเลยนะฮะ อ่ะ อ่า ได้ Daily Login ก็ได้มา สองร้อย Force Point นะครับผม อ่ะ โอเค มี quest อะไรที่ผมทำแล้ว ไม่มีอ่ะ ผมว่า quest เกมนี้มันทำยากนะ ครับผม อ่า ตอนนี้ยศผมสามขีดแล้วนะครับ รู้สึกเกมนี้ยศจะขึ้นง่ายนะครับ ง่ายมากด้วยนะครับ ไม่ง่ายธรรมดาโคตรง่ายเลยครับ แบบเล่นเล่นยิงยิงได้ อี เอ็กซ์ พี มาก็เนี่ยขึ้นแล้วเวลสี่ก็ยศขีดเลยเห็นไหมครับเนี่ย ไม่ได้ยากอะไรเลย เอาเฮ้ยมี map คริสต์มาสมาแล้วเหรอผมเพิ่งรู้ Diffusion ผมชอบเล่นโหมดไอ้นี้มากกว่าอะไรวะ เอ่อ Deathmatch อะทีมดิสทีม Deathmatch อะอ๋อโอเคครับทีม Deathmatch นะ หาแป๊บ มีบ้างไหม ผมอยากเล่นด่าน Dusty อะไม่มีเลย อยากเล่นด่าน Dusty อะไม่มีเลย ด่าน Dusty อ๋อนี่ไงห้องเต็มอยู่ด่าน Dusty ครับโอ้อดเลยอย่างงี้ อดเลยดิเงี้ย อันนี้ก็ซอมบี้ เฮ้ยซอมบี้ก็ดี ซอมบี้ก็ดีแต่ซอมบี้มันตายยาก อืม อ่ะซอมบี้ก็ได้อะ จอย ครับผมโอเค สตาร์ทเลยไม่สนนะเข้าคันกลางห้องเขากันแล้วแต่ครับ อ่าบี้นะครับผม ซอมบี้ครับ อย่างที่เรารู้กัน ถึกเอามามากนะครับ อ่า ผมเป็นอะไรเนี่ย Specify โอ้ เอ่อ Spectator Mode เยี่ยมครับ อือหือเอ่อ รอบที่สามแล้ว ใครห้า ใครได้ห้า โอ้โห ซอมบี้ win ครับ เรียบร้อย next next round อ่า ได้เล่นแล้ว โอเค ผมมาเตรียมวิ่งก่อนเลย เกมนี้ครับ เวลากดวิ่งก็จะเหมือน Minecraft ก็คือกด W สองครั้งนะครับผม อ่า อีกหนึ่งวิซอมบี้ปรากฏโอเคกูรอดแล้วกูยังไม่ได้เป็นแล้วเว้ย กูไม่ได้เป็นซอมบี้แล้วเว้ย เจอซอมบี้ยิงอย่างเดียวไม่สนละ เฮ้อ เออซอมบี้อยู่ไหนครับ ซอมบี้ โยเฮซอมบี้ซอมบี้ ซอมบี้อยู่ไหน เออ อย่าโผล่มาหลังกูเด้อกูดุ้งนะบอกกันนะ เออ ซอมบี้ ซอมบี้ เฮ้ยกูไดยินเสียงปืน เดี๋ยว เออ เออ ซอมบี้ฆ่าคนไปหนึ่งแล้ว เดี๋ยวแล้วมันอยู่ไหน ซอม ซอมบี้อยู่ไหนแล้วอ้าวไปอีกหนึ่ง เฮ้ยผมว่าผมรู้แล้วอยู่ไหน ผมว่าผมรู้แล้ว เชื่อว่าสักพักเดี๋ยวมันจะวิ่งขึ้นมาทางนี้ ไม่เอาเนอะเดี๋ยวโอ้โหนี่ไงสองตัว โอ้โหเต็มเต็มเลยเต็มเต็มเลยซอมบี้ อย่ายิงแนะซอมบี้ โอ้โอ้โหเลือดลดเลย อย่านะซอมบี้ โอ้โหนี่ไงนี่ไง อ้าวเดี๋ยวกูโดนได้ไงวะ เดี๋ยวนะกูโดนได้ไงครับ กูโดนได้ไงอ่ะ กูโดนได้ไงมันโปรเหรอ อ้าวนี่ก็ซอมบี้โอเคครับ เป็นกันกี่คนแล้วเนี่ย ผมว่าคนเหลือคนเดียวแล้วล่ะตอนเนี้ย แล้วคนอยู่ไหนวะอีกคนนึง ผมว่าไอไอคนที่อยู่ข้างบนนั่นแน่เลยมันไม่ยอมลงมาครับ แล้วมันขึ้นไปได้ไงวะ งง งงมันขึ้นไปได้ไง เอามันขึ้นไปแล้วนั่นไงเอาโดนผลักตก เออ ดีเลยเป็นการที่สามัคคีกันมากนะครับ ประชดทุย ครับ อ๋อนี่ไงมันขึ้นทางนี้อ๋อรู้แล้ว เดี๋ยวแล้วคนอยู่ไหนคนนึง คนอยู่ไหนคนนึง มึงอย่าอ้าว แล้วคนอยู่ไหนละวะอีกคนนึงเนี่ย ช่วยกันหาหน่อยดิวะ โอ้ยโอ้ย คุณผู้ชมคุ้นแมปนี้ไหม มันเหมือนแมปไหนในเคาน์เตอร์หรือเปล่า แน่นอนครับดีดัสนั่นเอง เออ อย่าติดครับอย่าติดกำแพง ซอมบี้วีนาวเจอเฉย ไม่ใช่โจโฉเจอเฉย สิบวิซอมบี้ปรากฏตัวครับโอเค ต้องรีบละหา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 แหล่งก่อนละ หาแหล่งก่อนละอย่างแรก เออกูรอดแล้วเย่ <laughs> เย่กูรอดแล้ว ครับผม ไม่ใช่เดินเดินอยู่แม่งมาดักหน้าชิบหาย อืม ยังไงคนกำลังยิง คนกำลังยิง กูขึ้นที่สูง โอ้โหย ยิงยิงยิง เออ นั่นแหละ เยี่ยม หนึ่งตัวครับ เออ ยิง ไม่ไม่อย่าพึ่งดิ โอ้ย นั่น เป็นเลย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวโดนตีครั้งเดียวนี่เลยเหรอ มันขนาดนั้นเลยเหรอวะ อืม เออ แล้วเดี๋ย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 ว แล้วคนไปไหนหมดอีก โอ้ เหลือคนเดียวอีกแล้ว เยี่ยม โอ้โห ซอมบี้รอบนี้แพร่พันธุ์เร็วดี คนจ๋า คนอยู่ไหนจ๊ะ คน คนจ๋า เอ่อ ฟอสแมน บิ๊กแมน อะไรเนี่ย อ้าว <laughs> ตกที่สูงตายเฉย อะไรแวะ อ้าว โดนยิงซะงั้น เดี๋ยวเดี๋ยว แสดงว่าต้องอยู่แถวนั้น หรือเปล่า อืม ไปเลย มุมมูฟ มุมมูฟไปเลย อืม อยู่บนใช่ไหม อยู่บนป่ะ เสียงซอมบี้แม่งหลอนป่ะ โอ้โห เฮ้ อะไรก็ไม่รู้ เออ อ่า เอา เอา เอาที่สบายใจ เอ้ย ออกนอกแมป หาย โดด โดด อ้าว ซอมบี้วิน กูรอดแล้ว เย่ชโย โอ้โห รอดแบบไม่รู้เรื่อง game over อ่ะ หมดเวลาเฉยเลย อะไรวะ ไม่รู้เรื่องเลย ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โหมดซอมบี้นะครับ เออ ไปดูโหมดอื่นกันบ้าง มีโหมดอื่นอีกไหม ที่กูเล่นได้ เดี๋ยว กูอยากเล่นด้านดีดัดชิบหายเลย อยากเล่นแบบยิงกันบ้างอ่ะ อ่ะ ไอ้นี่ก็ได้ อ้าว ห้องเต็มเวรกรรม เดี๋ยวมึงเต็มตอนไหน เมื่อกี้ยังไม่เห็นขึ้นเต็มเลย เออ สกายบริด บัสเดพอร์ต ผมว่าเกมนี้คนเข้าห้องยากอ่ะ เออ เฮ้ย นี่ไง อันนี้มีห้องเต็มแล้ว โอ้ย อือหือ deathmatch deathmatch นี่ตัวใครตัวมันใช่ไหม เยี่ยมครับ เปลี่ยนเซิร์ฟดูบ้างก็ได้ โอ้คนเล่นน้อยอยู่นะเนี่ย น้อยสองเซิร์ฟเลยอะ เออ ไม่วะ เกมไม่หนุกหรืออะไร ผมว่าก็หนุกดี นี่ไงเข้านี่เลย มีห้องแล้วโว้ย เข้าเลยรออะไรครับ เออ อ่า โอเคครับ เหมือนเขาเพิ่งจะเริ่มหรือเปล่า ยิงเลยรออะไรครับ <laughs> ยิงยิงลุยลุยลุยนั่นแหละครับ เฮ้อฆ่าคุณเสียวเสียวไปแล้วครับ เลือดเหลือสามสามเยี่ยมครับ เดี๋ยวแล้วแล้วกูเป็นฝั่งไหนวะ แล้วกูเป็นฝั่งไหนวะฝั่งน้ำเงินโอเคอ๋อฝั่งน้ำเงินครับโอเค เป็นฝั่งน้ำเงินนะครับ อ่าปาระเบิดไปแล้ว ความรู้สึกเหมือนเคาน์เตอร์เบาๆเออ มันอยู่ข้างบนหรือเปล่า ก็ลองเช็คดิ ไปเลยไปเลยไปเลย ขออภัยผู้ชมที่แหลกนะครับก็กดหาโอ้นั่นไงเพียบเลยโอ้โห หน้าเป็นเลยนะฆ่ากูได้นะเออ โดนยิงก็ร้องกันอีกนะครับเอออ่า ฆ่าทีมผมเหรอขอโทษนะ โอ้โหเยอะเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ double kill ด้วยเยี่ยมครับ ฝั่งผมมันยืนนิ่งทำอะไรวะ เออโดนโดนลุมยิงตายซะ โอ้ยก็โหดดีอยู่นะตัวนี้เออ <laughs> โดนผมฆ่าไปนะ ผมเพิ่งมาอยู่อันดับสี่แล้ว ขนาดเพิ่งมาเนี่ย โอ้โหตกใจตกใจดิโอ้โหเออ headshot เลยเป็นไงสมหน้าเออ โอ้โหตกใจนั่นไงเรียบร้อย headshot เลย เอาใหม่ครับ ทางนี้ใช่ไหมผมเห็นอยู่เมื่อกี้ มันยิงกูจากทางนี้เมื่อกี้นะ เออเออโอ้โหนี่ไงเจออีกหนึ่ง เออเป็นไง เป็นไง โอ้โห โดนยิงหลังให้ได้งี้ดี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวร้อยหกสิบคิวตั้งนานไหมเปล่า อือหือ เราดูดิครึ่งชั่วโมงด้วยอ่ะโอ้โห เดี๋ยวไม่อยากให้คิดยาวนะ โอ้โหตกใจตกใจดิ นั่นแหละนั่นแหละ รอเลยโอ้โหตายเลย อะไรวะ แหลกเราเล่นไม่ค่อยถนัดเลยครับ เอาเป็นว่าให้ดูคร่าวๆแล้วกันเดี๋ยวผมจะออกห้องกลางคันหรือว่าอาจจะกดหยุดคลิปไปกลางคันครับผม ก็จะไปเล่นต่อเกมนี้ โอ้โห โอ้โหหัวใจเต้นแล้วหัวใจเต้นแล้วไม่ไม่ไม่หัวใจเต้นแรปเฮ้ยทุย ครับ นี่หน้าแป้นอีกแล้วถือระเบิดรอเลย โอ้นั่นไงตัวเอออยู่นี่ใช่ไหมโอเคเออได้อีกหนึ่งครับ ครับก็ประมาณนี้ครับหมดเอ้า อ่ะโอสไนอยู่ข้างบนโอ้โห เยี่ยมครับมันซุ่มอยู่ข้างบนนะครับโอเคก็ประมาณนี้ครับอ่ะ เดี๋ยวผมไปเล่นต่อละบ๊ายบาย